O:IC Happy Moment ช่วงเวลาดีๆ ที่จะปลุกความทรงจำคุณให้กลับมา happy อีกครั้งกับทุกเรื่องราวของ O:IC ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา แฟนคลับ หกแสน คนที่ติดตามเรามาตลอดเกือบ สิบ ปี แต่จะรู้ไหมว่ามีอยู่หนึ่งคนที่เราติดตามผลงานเขามาตลอด และเขาก็ยังตามติดให้กำลังใจพวกเรามาตลอดเช่นกัน สุดยอดซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทย พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตร์
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
รู้ไหมว่าสมัยก่อนความสุขมื้อเที่ยงของพี่เบิร์ดคือการได้ทานข้าวอร่อยๆ พร้อมกับการหยิบรีโมทเปิดทีวี ดูพิธีกร O:IC ทำเปิ่นในรายการ
เดี๋ยววันนี้ครับรายการ O:IC ของเราเราขอ phone in นะครับเพื่อเป็นการเป็นเกียรติแก่รายการ O:IC ของเราแล้วครับ
พี่เบิร์ดมาอะไรเนี่ย
พี่เบิร์ดฮะตอนนี้อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่เบิร์ดครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ใช่ครับสวัสดีทั้งสี่ตัวเลย
เบิร์ดธงชัยพี่ชายใจดี
การได้รักเธอ ของสำคัญกว่า
ไฮ
สวัสดีครับ
จับมือแล้วได้จับมือแล้ว
เฮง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  เฮ้ยเฮ้ยเปียกเลย มือเปียกมือเปียก
ยอด ตัวจริงตื่นเต้นยิ่งกว่าเล่นซอฟต์บอลอีกครับ
เหงื่อออกมือเลยเหงื่อออกเลยตุ๊บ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 เฮ้ยไม่เคยเจอตัวจริงตัวจริงแบบสุดยอดมากเลยเจอกันเองมากเลย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด nice มากๆ
สุดยอดดีมากเลย
O I C
ไม่ว่าจะโดนเราแกล้งเล่นกี่ทีก็ยังใจดียอมให้แกล้งเสมอ
แล้วในในชีวิตจริงพี่เคยแบบผ่านวงการมาเยอะแล้วพี่เคยแบบพากย์หนังพากย์การ์ตูนอะไรพวกนี้ป่ะ
ไม่เคยเลยนะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่เบิร์ดจะหลับนะครับวันนี้ไหนๆพี่เบิร์ดมาแล้วเนี่ยหลายๆคนเชื่อว่าอยากจะเห็นเสียงพากย์แบบว่าเป็นแบบของพี่เบิร์ดนี่
เฮ้ยใครบอกไอ้จะทำจะทำเนี่ย
ทำ
มาตีขลุ่มก็ได้ไง
พี่มา O:IC พี่ต้องทำจริงๆอันนี้หลุมตัวมา O:IC เดี๋ยวให้พี่เบิร์ดนะครับเป็นแบบว่าพระเอกใน เอ็ม วี ช่วยรับทีและเดี๋ยววันนี้แหละครับนางเอก เอ็ม วี ผมอาสาเองเป็นน้องเต้ย
เต้ยหน้าเหมือนกันมากเต้ยเต้ยเต้ยนี่พี่แมนนะพี่แมนพี่แมน O:IC รับหน่อยสิ
โอ้ยอะไรเราไม่รับไม่รับก็บอกว่าพี่แมนไม่รับไงพูดไม่รู้เรื่องเลยไง
นี่พี่แมนเป็นคนเป็นคนดีนะเป็นคนที่มี
ไม่รับแล้ว
พี่มีของเยอะเลยนะมันมันที่บ้านนี่และเนี่ยเนี่ยคนที่หล่อมากเลยเห็นไหมเนี่ยที่ใส่
ไม่รู้ไม่รอ แต่พี่มีการพากย์ชมตัวเองด้วยนะ
อ้าวใครที่จะด่าตัวเองออกทีวีล่ะ
หากเราว่าว่าว่าเราก็ดีดีดีไม่ต้องกลัวเดียวก็ว่าดี
เราก็ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เป็นใครครับ
ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป่ะครับ
พี่พี่ธงชัยป่ะครับ ถูกต้อง
ผมชอบผมชอบแบบแฝดนะพี่เบิร์ต
แหมนี่
แล้วตัวติดกันด้วยนะตัวตัว
จะไปจะไปติดกับเขาใช่ไหมเฮ้ย
ขนมิ้ง
มันเริ่มมันเริ่ม
แล้วไง
เล่นพี่แล้วเว้ยเฮ้ย
กำลังกำลังจะดีกิโลกิโลเอารักมากิโลกำลังกำลังจะดีหากว่ารักก็จะมีแต่ดี
พี่เบิร์ด happy ยิ้มให้ ทักทายตลอดทุกครั้งที่ได้เจอ
พี่เบิร์ดครับรู้สึกยังไงบ้างกับงานวันนี้ครับ
ครับผมก็รู้สึกเรามาร่วมโครงการเราจะไม่ได้เริ่มแค่วันนี้นะครับเราเริ่มวันนี้เป็นวันแรกแล้วเรา เราจะเริ่มไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่เบิร์ด โอ้ยพี่เบิร์ด ร้อยครับพี่เบิร์ด ชีวิตชีวิตสบายดีครับพี่เบิร์ดช่วยอวยพรรายการผมหน่อยครับพี่
ก็ขอให้ OIC เขย่งก้าวกระโดดไปเรื่อยๆก้าวไปถึงปีที่ สิบ ปี สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เลยนะครับ ก็ขอให้ enjoy แล้วก็ต้องมีลูกบ้าเยอะๆ เหมือนที่เราเป็นอยู่เนี่ยนะครับ ชีวิตเนี่ยซีเรียสมากก็เท่านั้นเอง บ้าบ้าบอๆหล่อๆแหล่ๆเนี่ยจะทำให้เรามีความสุข และรายการนี้แล้วก็บ้าบอหล่อแหล่ทำให้เรามีพลังครับ ก็ congratulations anniversary
ร้อยจังวันนี้ผมมีความสุขจังนะฮะขอบคุณครับพี่เบิร์ดครับ
ไม่เบลอไม่เบลอไม่เบลอสวัสดีครับ
O I C
OIC เก้าเต็มสิบยิ้มด้วยกันก้าวต่อไปด้วยกัน